Plan Thailand would like to be able to work with government, to work with so many institutions,
องค์การแพลนสำนักงานประเทศไทย มีวัตถุประสงค์ที่จะ ทำงานร่วมกับ ภาครัฐ องค์กรทุกภาคส่วน เพื่อให้เข้าถึงประเด็นที่เกี่ยวกับเด็กผู้ซึ่งไม่สามารถเข้าถึงโอกาสในเรื่องของ
to reach that sector of children who may not have the opportunity for health,
สุขภาพเรื่องของการบริการขั้นพื้นฐานและการศึกษา
for services, for education.
และด้วยการที่ไม่สามารถรับบริการที่
And not having these
ว่านี้ทำให้พวกเขาไม่ สามารถ สร้างศักยภาพของตนเองได้
services will not help them reach their full potential. So working
การทำงานร่วมกับภาครัฐและองค์กรทุกภาค
with governments and working with other institutions, we hope to be able to provide access
ส่วน เราจึงหวัง ว่าเราจะ สามารถช่วยให้เด็กๆได้มีการเข้าถึงโอกาสนี้
to the children so that they can in fact become
เพื่อที่จะให้พวกเขาได้เป็นผลผลิตที่ดีให้กับสังคม
a productive member of the society.
ได้
In most of the countries where Plan works,
ในหลาย ๆประเทศที่องค์การแพลนได้เข้าไปมีส่วนร่วมนั้น
the girls are always the ones who are discriminated against.
เด็กผู้หญิงมักจะเป็นผู้ถูกต่อต้านและแบ่งแยก เป็นผู้ที่ไม่มีตัว ตน
They're the ones who are less fed.
และเป็นผู้ที่โดนทำร้ายในเรื่องของความรุนแรง
They're the ones who would always be abused and will be subject of violence.
ดังนั้นเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว
So
องค์การแพ ลนจึงได้จัดทำโครงการพิเศษ
a few years back, Plan International has decided that we will have a special campaign
ในประเด็นที่ เกี่ยวกับเด็กผู้หญิง และผลกระทบต่อ เด็กผู้หญิง
to let the rest of the world know that there are issues that affect the girls
และเด็ก สาว ให้กับชาวโลกได้รับ ทราบ จากการ ศึกษาทำให้เราทราบ
and the young women.
ว่าการมีสิทธิใน
There are studies that show that if we give girls and women
เรื่องของโอกาส สิทธิ ทางการศึกษา
the right opportunity, the right education, they can contribute productively
ทำให้พวกเขาเด็กสาวเหล่านั้น สามารถสร้างผลผลิตให้กับประเทศที่กำลังพัฒนาในด้านเศรษฐกิจได้
into the development of
และสามารถช่วยเหลือครอบครัว ได้
the economic development of the country
ดังนั้นองค์การแพลนจึงได้ตัดสิน
and can really do a lot for the families.
ใจที่จะทำวิจัยและตีพิมพ์เพื่อเผยแพร่
So
ในเรื่องของสถานการณ์ของ
Plan has decided that we will do research every year and publish a book about
เด็กผู้หญิงทั่วโลกในช่วงของ แต่ละปี
ที่องค์การแพลนเนี่ยนำเรื่องของการใช้สื่อ เพราะเรามองว่าสื่อเทคโนโลยีสมัยนี้ เข้าถึงวัยรุ่นมากที่สุด วัยรุ่นใช้เยอะที่สุด ถ้าดูในสถิตินะคะ แล้วเราทำไมเราไม่ใช้สื่อแบบนี้ให้มันเป็นประโยชน์และสร้างสรรค์โดยจากความคิดของเด็กเอง เพราะฉะนั้นสื่อที่ใกล้ตัวสุดอย่างที่บอกไปก็คือสื่อกล้องถ่ายรูป
หนูอยากรู้เทคนิคต่างๆ และอยากใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ที่หนูสนใจโครงการนี้ก็เพราะว่าหนูเรียนมาด้านคอมพิวเตอร์ หนูก็เลยอยากปูพื้นฐานเรื่องนำภาพไปสื่อสาร ให้ประยุกต์ใช้กับคอมพิวเตอร์ค่ะ
ที่มาร่วมโครงการนี้ก็เพราะว่าสนใจการถ่ายภาพสนใจการทำสื่อต่างๆค่ะ ก็เลยมาร่วมโครงการนี้ค่ะ
หนูชอบถ่ายรูปอยู่แล้วค่ะ แต่ไม่รู้จักวิธีการใช้กล้องที่ถูกวิธี และอยากเผยวิถีชนเผ่าให้คนอื่นได้รับรู้ค่ะ
ที่มาเข้าค่ายนี้นะคะ ก็เพราะว่าสนใจเรื่องศิลปะการถ่ายรูปอยู่แล้วค่ะ ก็อยากจะถ่ายรูปให้สวยๆอะค่ะ
ตีมาเข้าโครงการนี้ก็เพราะว่ามีคนจวนมาแล้วเป็นคนที่ชอบเข้าค่ายอยู่แล้วก็เลยมา
ที่หนูมาค่ายนี้นะคะ ก็เพราะว่าหนูมีความชอบส่วนตัวในการถ่ายภาพ และหนูเป็นคนที่ชอบเข้าค่ายอยู่แล้วค่ะ เหตุผลที่สนใจค่ายนี้นะคะ ก็คือว่าเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่รู้เทคนิคการถ่ายรูปก็เลยอาสามาเลย
สำหรับเด็กที่เข้ามาอบรมการถ่ายภาพในครั้งนี้นะครับ อย่างแรกที่ผมคิดว่าเขาได้กลับไปนะครับ ก็คือ 1 ทักษะในการใช้กล้องนะครับ ซึ่งกล้องที่เราใช้สอนเนี่ยจะเป็นกล้องดิจิตอล compact ที่เราเรียกว่ากล้อง compact นะครับ เขาจะได้รู้ว่าศักยภาพของกล้อง compact เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้นะครับ แล้วก็เด็กเขาสามารถนำภาพที่เขาคิดจินตนาการของเขานะครับในการถ่ายภาพของเขาเนี่ยสื่อสร้างสรรค์ออกมาในมุมมองของเขา มุมมองของเด็กนะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะ ทางผมเนี่ยน่าจะช่วยเสริมสร้างของเรื่องของจินตนาการ แล้วก็มีทักษะในการใช้กล้องตรงนี้น่าจะได้นะครับทั้งสองอย่าง
จุดประสงค์ที่มาโครงการนี้ก็คือ อยากรู้จักเทคนิคการถ่ายภาพ แล้วก็รู้จักวิธีการใช้กล้องอย่างถูกวิธี
ไม่รู้เทคนิคในการถ่ายภาพมากเท่าไหร่ค่ะ จึงเข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ
จุดประสงค์ที่มาในค่ายนี้ก็เพราะเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนที่ชอบสื่อ ก็เลยสนใจมาอบรมในครั้งนี้
คือมีความสนใจเรื่องกล้องแล้วก็ไม่รู้เทคนิคอะไร แล้วก็เวลาถ่ายภาพคือเห็นคนอื่นแล้วมาดูเท่ดีค่ะ ก็เลยสนใจมาค่ายนี้
ที่หนูสนใจมาโครงการนี้เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วหนูเป็นคนที่ชอบถ่ายภาพอยู่แล้ว หนูอยากหาอะไรใหม่ ๆ ที่มีประโยชน์ให้กับตัวเอง อยากใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และก็อยากถ่ายรูปภาพสวยๆค่ะ
ก็คืออยากจะถ่ายภาพที่เป็นสื่อสามารถให้คนเขารับรู้และเข้าใจในสิ่งที่เขาไม่เคยเห็น
ส่วนบันทึกภาพอันแรกนะครับ เราจะเรียกว่า memory card นะครับ ลองทุกคนลองกดออกมา กดลงไปแล้วจะดึงออกมาได้เห็นไหม อย่างนี้ จับอย่างนี้นะครับแล้วหาปุ่มเปิดปิด เมื่อเจอแล้วเราก็กดเปิดรอให้หน้าเลนส์ยื่นออกมา ลักษณะก็จะพร้อมถ่ายได้ ชี้อยู่ด้านนี้ในโป้งลองที่ฐานกล้องไว้
ตั้งใจนี่จะถ่ายรูปอะไรครับ
วันนี้จะถ่ายรูปคนค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าคนตาเขาแสดงได้หลายอารมณ์ค่ะคนเรา
ครับสวัสดีครับน้องครับวันนี้ตั้งใจจะถ่ายรูปอะไรครับ
ชาวบ้านนะคะ
เพราะอะไรครับ
เพื่อให้รู้ว่า เขาต้องการความช่วยเหลือ
ก็ถ่ายรูปเด็ก ทั่วๆไปอะค่ะ ถ่ายแบบวิถีชีวิตชุมชนแถวนี้ค่ะ
เพราะอะไรครับ
ก็จะได้สะท้อนถึงว่าแถวนี้เขามีความเป็นอยู่ยังไงอะค่ะ
ตั้งใจจะถ่ายรูปอะไรครับ
ก็ประมาณว่าถ่ายรูปวิถีชีวิตของคนในหมู่บ้านเนี้ยค่ะ
ทำไมเราถึงชอบถ่ายรูปวิถีชีวิตชาวบ้านครับ
ก็เพราะว่ามันสะท้อนความเป็นอยู่อะค่ะ เมื่อเรามาหมู่บ้านนี้เราก็อยากรู้วัฒนธรรมการเป็นอยู่ของเขาอะค่ะ
น้องเอิญครับ
สวัสดีค่ะ
แล้ววันนี้เราตั้งใจจะยังไงบ้างครับถ่ายรูปอะไรฮะ
ถ่ายรูปเด็กๆ ถ่ายรูปน้องๆ แล้วก็ถ่ายรูปชุมชนนะคะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าจะให้สื่อถึงแบบชีวิตที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันที่คนอีกหลาย ๆ คนยังไม่มองเห็นนะคะ
รูปที่ถ่ายเป็นรูปอะไรครับ
เป็นรูปเด็กๆ เป็นรูปชาวบ้านทั่วไปอะค่ะ
ไหนแล้วครับ
<laughs> ชอบหลายคนชอบรอยยิ้มชอบความเป็นธรรมชาติของคนในหมู่บ้าน
ที่ผมรู้อย่างหนึ่งณเวลาตอนนี้คือ มุมมองของเด็กแต่ละคนในความคิดในการอยากถ่ายรูปของเด็กแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างดีนะครับบางคนอยากจะถ่ายภาพ ชนเผ่าชาวเขา เพื่อเอาไปให้ คนต่างๆทั่วโลกได้ดูอย่างเงี้ยครับผมมองว่าเด็กแต่ละคนที่นี่ถือว่าดีในเรื่องของมุมมองเลยครับ
เรื่องของ Because I'm a Girl ตรงนี้เนี่ย ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ย เราพยายามจะ ยกบทบาทเด็กผู้หญิงขึ้นมานะครับโดยเฉพาะสังคมที่เป็น กลุ่มชาติพันธุ์ในชนเผ่าเนี่ยบางครั้งเนี่ย เรื่องของเด็กหญิงเนี่ยบางครั้ง ไม่ถึงกับถูกละเลยนะครับแต่ว่าการให้ความสำคัญเนี่ยอาจจะน้อยหนึ่งเนื่องจากเป็นเรื่องของความคิดความเชื่อต่างๆอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะกระตุ้นให้สังคมได้รู้เห็นว่าจริงๆเนี่ยเด็กผู้หญิงเนี่ยทำอะไรได้มากกว่านะครับแล้วก็จะทำไงให้เด็กพวกนี้เข้ามามีบทบาททำให้เขามีความสามารถในการพัฒนาตนเองเพื่อจะ ก้าวไปสู่การเป็นผู้นำหรือว่าการเป็นพลเมืองนะครับชั้นนำ ในการพัฒนาชุมชนหรือพัฒนาตัวเองได้ในอนาคต
สำหรับ ในปีนี้
This year, we are launching the report in September
เราจึงได้เผยแพร่รายงานฉบับล่าสุดในเดือนกันยายนนี้ในเรื่องของเด็กผู้หญิงกับการ
on girls and technology and what technology can offer to the girls,
ใช้เทคโนโลยีสื่อสารว่าเทคโนโลยีสามารถสร้างอะไรให้กับเด็กผู้หญิงได้รวมถึงความปลอดภัยจากภัยคุกคามในส่วนของประเทศไทยเราได้มีการนำ
plus protect to their safety. Here in Thailand, we are launching the report on the 19th of September at Queen Sirikit.
เสนอรายงานสถานการณ์เด็กผู้หญิง กับการใช้ เทคโนโลยีสื่อสารในวันที่ 19 กันยายนนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ซึ่งจะมี
We are talking about what are the opportunities that girls can have through technology, but also we are saying that
การเสวนาในเรื่องของโอกาสที่เด็กผู้หญิงจะ สามารถเข้าถึงเทคโนโล ยี ในขณะเดียวกัน
girls need to be protected as well against the dangers that technology
ก็ต้องมีการพูด ถึงในเรื่องของการปกป้องคุ้มครองให้กับเด็กผู้หญิงจากอันตรายของการใช้เทคโนโลยีเช่นกัน
offers.